กลับจากงานฮาโลวีน รูมิกับมิลาเขาหลงทางครับทุกคน มิลาเขาตามหารูมิไม่เจอ เราจะต้องช่วยมิลาให้ได้ นั่งเฉยๆนะมิลา รูมิกำลังจะไปช่วยแล้ว นี่ไง เจอตะกร้าลูกอมของมิลาแล้ว รีบไปเก็บเลยรูมิ เฮ้ย แต่ว่าข้างหน้ามีสิงโตตัวหนึ่งครับทุกคน แล้วต้องทำอย่างไรเนี่ย เอาลูกอมให้สิงโตตัวนี้กินได้ปะจืบได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ครับทุกคน สิงโตมันไม่ยอมกินลูกอม มันชอบกินแต่เนื้อ มันกินรูมิไปเลยครับทุกคน แล้วต้องทำอย่างไร รูมิถึงจะไปช่วยมิลาได้ ก่อนรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ถ้ากดแล้วไปช่วยมิลาให้ได้กันเลย เฮ้ย ข้างล่างมีกับดักระเบิดครับทุกคน เราต้องปล่อยสิงโตมันโดนกับดักระเบิดก่อนปะใช่ไหม เรียบร้อยกำจัดสิงโตไปได้แล้ว ต่อไปก็พารูมิมาเก็บตะกร้าลูกอมของมิลาเลย นี่ไง แค่นี้ก็ลงมาช่วยมิลาได้แล้ว ได้ไหม เรียบร้อยในที่สุด รูมิก็มาช่วยมิลาได้แล้ว อ้าวเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ